สวัสดีครับ ผมชื่อกุมภานะครับ วันนี้จะมาถอนเงินให้ดูนะครับ กุมภาเนี่ยทำธุรกิจฟินโก้มาประมาณห้าสิบวันนะครับแต่ว่ายังไม่เคยถอนเลยนะครับยังไม่เคยถอนเลยเดี๋ยววันนี้จะ มาดูพร้อมๆกันนะเข้าไปพร้อมๆกันเลยไปกดถอนเงินนะครับ ตอนแรกเข้ามาที่แอปฟินโก้ก่อนนะครับ ก็จะมีโฆษณานะแล้วก็มาตรงที่บัญชีของฉันนะบัญชีของฉัน นะครับบัญชีของฉันเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมอยู่ตำแหน่ง AT นะตำแหน่ง AT เนี่ยก็จะรายได้นะประมาณ เดือนหนึ่งประมาณเดือนหลายล้านนะ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะขั้นต่ำก็อยู่ประมาณล้านหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเก่งๆหน่อยก็อาจจะได้วันละ สองแสน สามแสนหรือวันละหนึ่งล้านก็เป็นไปได้นะเดี๋ยววันนี้จะมาถอนเงินให้ทุกคนดูนะคลิกเข้ามาตรงนี้ ถอนเงินเนี่ยถอนได้ทุกวันอังคารถอนได้ทุกวันอังคารเงินเข้าประมาณวันพฤหัสวันศุกร์ รอประมาณสองวันนะครับ อ่ะกดเข้าไปตรงรายการถอนตรงนี้ปุ๊บอ่ะตอนนี้เราผูกบัญชีไว้เรียบร้อยแล้ว เลขบัญชีก็หกสี่หกสองศูนย์หกหกศูนย์ห้านี่ก็เป็น เป็นบัญชีของกุมภานะอ่ะมาดูตรงนี้ เขาจะบอกไว้เลยว่า you can only withdraw on today นะครับก็ถอนวันอังคารนะ withdraw will be pending นะรอประมาณ สองสาม วันหักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ยอดเงินที่ถอนได้คือตรงนี้เดี๋ยวกดไป ถอนหมดเลยนะสามหมื่นเอ้ยสามล้าน สี่แสน สามพัน เจ็ดสี่ห้า สองอ่ะเท่าไหร่ดูดิ สามล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันอ่ะ ปึ๊บ นะครับ กดถอนเลขนี้เลยนะเอาตามนี้เป๊ะๆเลยนะ นะครับยอดเงิน ปึ๊บ อ่ะถอนสำเร็จนะ บันทึกรายการปึ๊บ เห็นไหมครับ ถอนเงินไปทั้งหมดนะครับสามล้านสี่แสนสามหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสองบาทอ่ะ เดี๋ยวอ่าประมาณวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยเราจะมาดูว่ายอดมันตรงกันไหมนะครับมันตรงกันไหมตัวนี้เราถอนอยู่ที่ประมาณ อ่าเวลาประมาณสามทุ่มนะสามสิบหกนาทีนะคือมันถอนได้ก่อนห้าทุ่มนะครับถอนได้ก่อนห้าทุ่ม อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันวันพฤหัสกับวัน ศุกร์นะมันไม่รู้มันจะเข้าวันไหนนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไม่มีอะไรแล้ว